เพื่อนๆเป็นแบบนี้อยู่ไหมครับ เวลาวิดพื้นไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เกร็งกล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับ การวางมือระดับมือแบบไหนดีนะครับ การองศาศอกแบบไหน โอ้ยสารพัดไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับผมเกี่ยวกับการวิดพื้นและไขข้อข้องใจสงสัยทุกเรื่องของการวิดพื้นเลยนะครับผม
Welcome to D J Ty Remix.
สวัสดีครับผมแมนตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง manfit อยู่นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาไขข้อข้องใจไขข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับการวิดพื้นนะครับ ที่เรางงงวยกันมานะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมผมจะมาบอกหมดเลยนะครับผมและก็เกี่ยวกับนะครับเทคนิคต่างๆ ในการวิดพื้นให้มีประสิทธิภาพนะครับ การเกร็งกล้ามเนื้อต่างๆนะครับผมบอกในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับผมใครที่เป็นมือใหม่สามารถฝึกได้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับผมและนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราควรวอร์มและยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายนะครับ และก็หลังออกกำลังกายให้ดีก่อนนะครับ เพื่อลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะครับ และลดการอักเสบของกล้ามเนื้อได้อีกด้วยนะครับอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับว่า สิบเอ็ด ข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับ และโดนใจข้อไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเคหนึ่ง การวิดพื้นใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างนะครับ ผมต้องบอกกันนะครับว่าการวิดพื้นนะครับมันใช้กล้ามเนื้อหลายๆ ส่วนในการวิดพื้นแต่ละครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากมีรูปร่างดี fit and firm นะครับ การวิดพื้นเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยละครับ ที่บ้านไม่ต้องไปยิมด้วยนะครับผมอ่าจะช่วยเสริมสร้างนะครับ การวิดพื้นจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับผม หัวไหล่นะครับ หลังแขนนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อหลังของเรานะครับผม รวมไปถึงกระชับส่วนแขนของเราด้วยนะครับผม และยังรวมไปถึงแกนกลางลำตัวหน้าท้องนะครับของเราอีกด้วยนะครับ จะเรียกว่าทั้งตัวก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆ สอง การโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกด้วยขวดน้ำนะครับ เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าเวลาเราวิดพื้นนะครับ หลายคนคงอาจจะเคยเป็นนะครับ เวลาวิดพื้นเฮ้ยทำไมวิดเป็นเดือนแล้ว วิดเป็นปีแล้วทำไมรู้สึกไม่เจ็บหน้าอกอ่าทำไมหน้าอกกล้ามเนื้อหน้าอกเราไม่พัฒนานะครับอ่าผมต้องบอกเลยนะครับว่ามันอยู่ที่การโฟกัสครับเพื่อนๆ ถ้าเราอยากให้กล้ามเนื้อหน้าอกพัฒนากล้ามเนื้อหน้าอกของเราแข็งแรงขึ้นดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ เราต้องรู้จักการโฟกัสนะครับ คือการนะครับเกร็งให้ถูกจุดนะครับ ในวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆลองโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกด้วยขวดน้ำดูนะครับ ใครที่มีขวดน้ำใกล้ๆมือนะครับ ลองหยิบขึ้นมาเลยนะครับ ขอขอที่มี น้ำอยู่ในขวดสักเล็กน้อยนะครับ ลองดูนะครับ โดยการหยิบขวดน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็เหยียดแขนนะครับ จับขวดน้ำทั้งสองข้างไว้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างนะครับ บีบนะครับ บีบขวดน้ำนะครับอ่าเพื่อนๆอย่าลืมกดหัวไหล่ลงด้วยนะครับ กดหัวไหล่ลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ยืดเหยียดแขนให้ตรง จับหัวขวดน้ำไว้นะครับ แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างบีบนะครับ ขวดน้ำเข้าหากันนะครับ เพื่อนๆจะเริ่มรู้สึกนะครับว่ากล้ามเนื้อหน้าอกของเพื่อนๆนะครับ มันเกิดการเกร็งนะครับ มันเกิดการตึงๆที่หน้าอกของเรานะครับอ่านั่นแหละครับคือการโฟกัสไปที่หน้าอก อ่าเพื่อนๆคนไหนไม่มีขวดน้ำไม่เป็นไรนะครับ ลองใช้มือทั้งสองข้างเหยียดยืดออกไปนะครับ กดไหล่ลงนะครับ แล้วก็ เอามือทั้งสองข้างประกบกันนะครับ แล้วก็กดมือนะครับ เข้าหากันแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่านะครับ กล้ามเนื้อหน้าอกเรามันตึงนะครับ ใครที่ทำแล้วไม่รู้สึกนะครับ ให้ลองลดระดับมือเราของเราลงมาอีกนะครับ ประมาณให้มันอยู่ระหว่าง สะดือของเรานะครับ แล้วก็ลองกดดูนะครับ ลองใช้มือทั้งสองข้างกดเข้าหากันแบบนี้ดูนะครับ ทั้งแบบมือเปล่าแล้วก็ลองแบบถือขวดน้ำก็ได้นะครับ จะรู้เลยว่านั่นแหละครับ คือการเกร็งหน้าอก ให้จำฟีลลิ่งนี้ ให้จำความรู้สึกนี้ไว้นะครับ เวลาวิดพื้นนะครับ เวลาตอนเราดันขึ้นน่ะ ให้เราเกร็งแบบที่เราใช้มือประกบกัน หรือขวดน้ำประกบกันแบบนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มวิดพื้นนะครับ เราก็ควรจะรู้ก่อนนะครับว่าควรจะเกร็งกล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับ เวลาวิดพื้นนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฟอร์มที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ เราควรจะรู้ก่อนว่าฟอร์มแบบไหนที่ถูกต้องนะครับ เพื่อการวิดพื้นที่มีประสิทธิภาพนะครับ และลดอาการบาดเจ็บจากการวิดพื้นได้อีกด้วยนะครับอ่าเรามาดูกันที่จุดแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดัน ไหล่ขึ้นมาให้สุดนะครับ ดันแขนของเราขึ้นมาให้ตรงสุดนะครับผม แล้วก็กดหัวไหล่ลงแบบนี้นะครับ กดหัวไหล่ลงนะครับ แล้วก็ล็อกหัวไหล่ไว้แบบนั้นนะครับ แล้วก็ยกลำตัวขึ้นนะครับ เกร็งหน้าท้องนะครับ เกร็งหน้าท้องบวกกับบิดสะโพกมาด้านหน้านะครับผม หรือบิดบั้นเด้าของเราขึ้นมาด้านหน้านะครับ ต่อไปสุดท้ายก็คือขมิบก้นนะครับ ขมิบก้นมันช่วยมากๆเลยนะครับในการวิดพื้นนะครับ ใครที่ยังนึกภาพไม่ออกว่าขมิบก้นมันเป็นยังไงนะครับ ให้เพื่อนลองนึกภาพสมัยแบบสมัยประถมนะครับ ที่แบบว่า เพื่อนๆแบบ มีคนชอบมาแกล้งใช่ไหมครับ แบบบั้งไฟพญานาค จรวดใส่ตูดเราเงี้ยปุ้งเงี้ยครับ <laughs> อันนี้ครับคือการขมิบก้นนะครับผมอ่า ประมาณนี้นะครับผมการเกร็งนะครับ กล้ามเนื้อแต่ละส่วนก่อนที่เราจะไปฝึกวิดพื้นนะครับ หรือเขาเรียกว่า จัดฟอร์มให้ถูกต้องก่อนวิดพื้นนั่นเองครับ เรามาดูท่าที่ผิดกันนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับว่าเพื่อนๆเองนะครับผมได้ทำท่าเหล่านี้อยู่หรือเปล่านะครับ วิดพื้นแบบแอนหลังนะครับอ่าจะว่าถูกมันก็มันก็พอได้แหละนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะแอนหลังขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้บาดเจ็บนะครับ บริเวณหลังล่างได้นะครับอ่าหรือเกิดการอักเสบได้อีกด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็วิดพื้นแบบโก่งก้นนะครับ แล้วก็แอนหลังไปด้วยมันก็ไม่ถูกนะครับ อ่าเพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าใครรู้ว่าเราเป็นอยู่นะครับ เราลองนะครับ ปรับเปลี่ยนแก้ไขดูนะครับ จะทำให้เราวิดพื้นแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็วิดพื้นแบบนะครับ ขึ้นไม่สุดลงไม่สุดนะครับ หัวไหล่ชิดคอจนเกินไปนะครับ ไม่ล็อกหัวไหล่นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ เพื่อนๆ ลองดูนะครับ ลองปรับแก้ไขกันดูนะครับ เพื่อนๆเป็นกันไหมครับ เวลาวิดพื้นแล้วทำไมต้องเจ็บข้อมือนะครับ เจ็บอุ้งมือนะครับผมอ่าเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะการวางมือของเรานั่นแหละนะครับผมอ่าทำไมว่าการวางมือของเรานะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่วางมือแบบนิ้วชิดกันแบบนี้นะครับอ่าเวลาเราวิดพื้นใช่ไหมครับ น้ำหนักของเราจากตัวเราเนี่ยมันจะลงลงมาจากแขนใช่ไหมครับ แล้วก็จะมากดทับที่ข้อมือ แล้วก็ลงมาที่อุ้งมือของเรานะครับ เลยทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บที่ข้อมือนะครับ แล้วก็เจ็บที่อุ้งมือนั่นเองนะครับผม วิธีแก้ของผมก็คือนะครับ เพื่อนๆลองกางนิ้วออกแบบนี้นะครับ กางนิ้วออกแบบนี้ เวลาเราวิดพื้นใช่ไหมครับ น้ำหนักจากตัวเรามันจะไม่ได้มาลงที่ข้อมือแล้วก็อุ้งมืออย่างเดียวละ พอเรากางนิ้วออกปั๊บน้ำหนักมันจะกระจายมาตามนิ้วทั้งห้านิ้วของเราทำให้น้ำหนักถูกกระจายออกนะครับ ข้อมือของเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เซฟข้อมือมากขึ้นทำให้เรา ลดอาการเสี่ยงจากอาการเจ็บข้อมือและอุ้งมือได้มากขึ้นนะครับ และก็สำหรับอีกเทคนิคหนึ่งของผมนะครับสำหรับใครที่ยังโฟกัสหน้าอกไม่ค่อยโดนนะครับ ยังเล่นวิดพื้นแล้วไม่ค่อยโดนหน้าอกนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือเพื่อนๆลองจิกนิ้วด้วยนะครับกางมือแล้วก็จิกนิ้วไปด้วยนะครับ ให้ทำเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเราเหมือนจะกำอะไรสักอย่างจิกลงไปที่พื้นนะครับ แล้วก็ลองวิดพื้นขึ้นและลงดูครับ จิกตลอดเวลานะครับ จะทำให้โดนหน้าอกมากขึ้นนะครับ โฟกัสไปที่หน้าอกมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ เทคนิคนี้ เพื่อนๆเป็นกันไหมครับ เวลาวิดพื้นแล้วแบบชอบปวดคอนะครับผมก้มหน้าวิดพื้นเกินไปก็ปวดคอนะครับ เงยหน้าวิดพื้นเกินไปก็ปวดคอนะครับ ไม่รู้ว่าจะแบบไหนเป็นแบบที่ถูกต้องนะครับอ่าอันนี้จริงๆแล้วการวิดพื้นก้มหน้าหรือเงยหน้าดี อันนี้มันก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าถูกจริตกับแบบไหนฝึกแบบไหนแล้วไม่ปวดคอนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำเลยนะครับ เราจะไม่เงยหน้าจนเกินไปนะครับ ถ้าเราวิดพื้นแบบเงยคอ มองตรงนะครับ มันก็ทำให้ปวดคอนะครับ ถ้าเราวิดพื้นแบบก้มหน้าคอตกเลยแบบนี้ มันก็ทำให้ปวดคอได้เช่นกันนะครับ ปวดเมื่อยหน้าคอมากนะครับผม วิธีแก้นะครับ ให้เพื่อนวิดพื้นปกติแหละครับ แต่ว่าการมองนะครับ เราอาจจะไม่ได้มองที่พื้นลงไปตรงๆนะครับ แต่ว่าให้เราเฉียงขึ้นไปนิดนึงนะครับ เป็นการมองเฉียงลงมานิดนึงนะครับอ่ามันจะเป็นมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับของคอของเรานะครับ และจะลดอาการบาดเจ็บการเมื่อยคอด้วย ลดอาการปวดคอได้ด้วยนะครับ เทคนิคนี้เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้ดูได้นะครับผม เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าการวิดพื้นมันใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนในการวิดพื้นบ้างนะครับอ่าไม่รู้จะออกแรงตรงไหนนะครับ โฟกัสไม่ถูกนะครับ control ไม่เป็นนะครับอ่าผมจะบอกนะครับว่าการวิดพื้นนะครับ มันใช้กล้ามเนื้อส่วนหลังแขนนะครับผม หลังแขน หัวไหล่นะครับผม แล้วก็แขนของเรานะครับในการผลักลำตัวขึ้นนะครับ ใช้ใช้แรงผลักของเรานะครับอ่าเหมือนผลักประตูเหมือนผลัก อะไรสักอย่างนะครับผมผลักนะครับ แล้วก็ใช้แรงมาจากส่วนนะครับหน้าท้องนะครับผมแกนกลางลำตัวนะครับอ่าสะโพกนะครับอ่าจากการที่เราขมิบก้นด้วยนะครับอ่าอันนี้คือส่วนที่จะต้องออกแรงและเกร็งเพื่อดันตัวเองขึ้นไปนะครับผม การวิดพื้นนะครับมันก็จะมีหลายระดับนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเฮ้ยบางคนวิดพื้นมือแคบ บางคนวิดพื้นมือกว้างนะครับเฮ้ยมันได้กล้ามเนื้อแบบเดียวกันไหมและมันฝึกยังไงยากง่ายแตกต่างกันไหมนะครับ บางคนอาจจะเคยสงสัยนะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าการวางมือในแต่ละระดับนะครับ แบบแคบก็ดีแบบธรรมดาก็ดีหรือแบบกว้างก็ดีนะครับมันจะได้กล้ามเนื้อที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือการฝึกแต่ละรูปแบบมันก็จะทำให้ได้กล้ามเนื้อที่แตกต่างกันไปนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับ ก็นั่นก็คือการวิดพื้นแบบมือแคบนะครับ การวิดพื้นแบบมือแคบจะทำให้ได้กล้ามเนื้อหน้าอกด้านในนะครับ แล้วก็หน้าอกด้านล่างนะครับผม แล้วก็จะทำให้ได้กล้ามเนื้อหลังแขนมากๆด้วยนะครับ ต่อไปการวิดพื้นแบบมือเท่าหัวไหล่หรือกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับท่านี้จะทำให้ได้กล้ามเนื้อส่วนนะครับ หน้าอกกลางนะครับ หัวไหล่นะครับ แล้วก็หลังแขนเล็กน้อยนะครับ ต่อไปการวิดพื้นแบบมือกว้างนะครับ ท่านี้จะทำให้ได้ กล้ามเนื้อส่วนหน้าอกด้านข้างนะครับ หัวไหล่แล้วก็ปีกหลังของเราด้วยนะครับ จะได้กล้ามเนื้อส่วนหลังของเราด้วยนะครับผมอ่าการวิดพื้นนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าเราต้องการส่วนไหนนะครับผม เราก็สามารถ แยกเล่นได้นะครับ ว่าเฮ้ยเราต้องการส่วนนี้เราก็จะฝึกแบบนี้ ต้องการกล้ามเนื้อส่วนนี้ก็ฝึกแบบนี้นะครับผมอ่าหวังว่าจะไขข้อข้องใจสำหรับหลายๆคนนะครับที่ยังสงสัยนะครับผมและรูปแบบของการวางมือนะครับ มันก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะครับ คือกางนิ้วแบบวางมือตรง แล้วก็ กางนิ้วแบบวางมือเฉียงไปด้านข้างเล็กน้อยนะครับผมอ่าอันนี้มันก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆถนัดรูปแบบไหนนะครับ ถ้าวางมือแบบไหนแล้วไม่เจ็บข้อมือแบบนั้นแหละครับ ถูกต้องสำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ละคนมีความยืดหยุ่นของข้อมือไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการวางข้อมือนะครับ การวางมืออาจจะแตกต่างกันไปนะครับผม โอเค องศาของศอกนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าเฮ้ยทำไมบางคน ศอกเนี่ยติดลำตัวเลยนะครับ เวลาวิดพื้นนะครับ แต่ว่าบางคนทำไมแบบศอกกลางเลยเป็น เก้าสิบ องศาเลยนะครับ เวลาวิดพื้นนะครับ ผมต้องขอบอกกันนะครับว่าการวางศอกนะครับ การวางองศาของศอกมันทำให้เราได้กล้ามเนื้อที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆอ่าการวางองศาของศอกทำให้ได้กล้ามเนื้อที่แตกต่างกันนะครับ แล้วแต่จุดประสงค์ของคนเล่นนะครับ ของเพื่อนๆว่าเราต้องการกล้ามเนื้อส่วนไหนเป็นพิเศษ โฟกัสกล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมันจะมีอยู่สาม แบบนะครับใหญ่ๆที่ผมจะมาแนะนำนะครับ จะมีการวางศอกแบบแคบนะครับ หรือศอกแทบจะติดลำตัวเลยนะครับ แล้วก็การวางศอกแบบ สี่สิบห้า องศานะครับผม แล้วก็การวางศอกแบบมือแบบกว้างไอ้แบบ เก้าสิบ องศานะครับ แบบกลางศอกนะครับผม การวางศอกแต่ละอย่างได้กล้ามเนื้อแตกต่างกันยังไงล่ะนะครับผม ผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าสมมุติว่าเราวางมือเท่าระดับหัวไหล่นะครับอ่าทุกท่าจะวางมือเท่าระดับหัวไหล่นะ อ่ายกตัวอย่างนะครับ การวางศอกนะครับ องศาศอกแบบติดลำตัวนะครับ จะทำให้ได้กล้ามเนื้อส่วนหลังแขนนะครับ อาจจะได้มากกว่าหน้าอกด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันจะใช้กล้ามเนื้อหลังแขนมาช่วยเยอะมากนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นมันจะช่วยกระชับกล้ามเนื้อหลังแขนได้ดีมากๆนะครับ แล้วต่อไปการวิดพื้นแบบ สี่สิบห้า องศานะครับ ท่านี้นะครับจะทำให้ได้กล้ามเนื้อส่วน หน้าอกมากกว่าหลังแขนนะครับ จะใช้กล้ามเนื้อส่วนหน้าอกมากขึ้นนะครับ มากกว่าหลังแขนนะครับผมอ่าแล้วก็การ วิดพื้นแบบกลางศอกนะครับ หรือ เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ จะทำให้ได้กล้ามเนื้อส่วนหัวไหล่นะครับ มากกว่าหลังแขนนะครับ แล้วก็อาจจะมากกว่าหน้าอกด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่มากๆเลยนะครับผม การกาง แขนแบบนี้นะครับผมอ่าเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ไปปรับเล่นกันได้นะครับ ว่าเราอยากจะโฟกัสกล้ามเนื้อส่วนไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือเราอยากจะพัฒนากล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับ เราก็สามารถปรับองศาของศอกเราได้นะครับเพื่อนๆ การบิดข้อศอกนะครับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับสำหรับใครที่เป็น beginner เป็นมือใหม่เลยนะครับ อาจจะเคยวิดพื้นธรรมดาแล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินนะครับ วิดพื้นไม่ได้ฟอร์มไม่สวยเลยนะครับ ผมอยากให้ลองดูข้อ เก้า ข้อนี้นะครับผมมันจะช่วยสำหรับใครที่เป็นมือใหม่สามารถทำให้แบบวิดพื้นได้ง่ายขึ้นนะครับผมเริ่มโดยเราจะเตรียมท่าเตรียมวิดพื้นนะครับผมอ่าหรือใครจะวางเข่าก็ได้นะนะครับผมแล้วก็บิดนะครับบิดองศาของมือออกไปข้างๆนิดนึงนะครับเพื่อให้หน้าแขน มันชี้มาด้านหน้านะครับแล้วเวลาเราวิดพื้นลงไปนะครับให้เราบิดหน้าแขนขึ้นมาด้วยนะครับให้หน้าแขนมันดันออกมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ องศาของศอกของเราจะอยู่ ข้างลำตัวนะครับหรือแทบจะติดลำตัวเลยนะครับ ท่านี้มันจะใช้กล้ามเนื้อส่วนหลังแขนมากนะครับผมและจะทำให้แบบว่าเราวิดพื้นได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่แบบเป็นมือใหม่นะครับอยากวิดพื้นได้ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูได้นะครับเพื่อนๆจะสามารถทำให้เพื่อนๆวิดพื้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยบางคนทำไมวิดพื้นแบบโก่งตัวจนแบบตัวงอเลยนะครับอ่าเขาวิดผิดหรือวิดถูกยังไงนะครับผมผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่าการวิดพื้นแบบโก่งสะบักหรือแบบวิดพื้นแบบโก่งตัวนะครับมันไม่ได้วิดผิดแต่อย่างใดนะครับแต่การวิดพื้นแบบนี้นะครับมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นอีกเลเวลหนึ่งของการวิดพื้นธรรมดานะครับเพิ่มความยากขึ้นมาอีกนะครับผมอ่าโดยการที่การวิดพื้นแบบโก่งสะบักเนี่ยมันจะใช้สะบักเข้ามาช่วยนะครับอ่าแตกต่างจากการวิดพื้นธรรมดาใช่ไหมครับการวิดพื้นธรรมดาเราจะดันตัวขึ้นมาแล้วก็หยุดที่ไหล่ตึงๆใช่ไหมครับแล้วก็เราก็หยุดแล้วเราก็ลงไปใหม่ใช่ไหมครับแต่การวิดพื้นแบบโก่งสะบักก็คือเราจะวิดพื้นแล้วก็ดันลำตัวของตัวเองขึ้นมาอีกทีนึงนะครับเพื่อให้สะบักได้ทำงานนะครับ ท่านี้นะครับการวิดพื้นแบบโก่งสะบักมันจะ เป็นท่าที่ต่อยอดไปในท่ายากๆของสาย calisthenics หรือว่าสาย street workout นะครับผมสำหรับใครที่รู้สึกว่าวิดพื้นธรรมดาแล้วมันง่ายไปนะครับผมอยากให้ลองวิดพื้นแบบโก่งสะบักดูนะครับจะรู้เลยนะครับว่ามันยากกว่าเดิมมากๆนะครับและก็เหนื่อยกว่าเดิมมากๆนะครับเพื่อนๆลองสามารถฝึกกันได้นะครับ อ่าถ้าใครแบบสามารถถ้าใครแบบวิดพื้นเก่งแล้วนะครับผมโอเค เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ เวลาวิดพื้นแล้วรู้สึกว่าฟอร์มไม่ได้เหมือนกับที่ผมพูดมาเลย ฟอร์มแบบไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ฝืนวิดต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บกับกล้ามเนื้อเราได้ เกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อเราได้นะครับ ถ้าเราวิดแบบไม่ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็ยังไปฝืนมันอีกนะครับ ผมเลยอยากจะแนะนำแบบนี้ครับเพื่อนๆ อยากให้เราลองลด step ของการวิดพื้นมา เป็นแบบง่ายขึ้นดูอีกหนึ่ง step ดูนะครับผม จากปกติเราวิดพื้นแบบเต็มรูปแบบแบบ ขาเหยียดตรงเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะฟอร์มไม่สวยฟอร์มเสียเราวิดลำบากใช่ไหมครับ เราเริ่มจากการวิดพื้นแบบวางเข่าดูก่อนก็ได้นะครับผม การวางเข่านะครับทำไมเราต้องวิดพื้นแบบการวางเข่า เพราะว่าการวิดพื้นแบบวางเข่ามันจะช่วยโฟกัสกล้ามเนื้อนะครับ เรียนรู้การโฟกัสกล้ามเนื้อให้ถูกจุดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเพิ่มความยากไปทีละ step นะครับผมอ่าการโฟกัสการเกร็งก็เหมือนกับที่ผมบอกเมื่อข้างต้นเหมือนกับต้นคลิปเลยนะครับว่าให้เกร็งหน้าท้องบิดสะโพกมาด้านหน้าขมิบก้นล็อกหัวไหล่นะครับแล้วก็วิดพื้นลงไปตัวตรงๆ ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับกับการวิดพื้นวางเข่านะครับเพื่อนๆอ่าการวางมือก็เหมือนกับที่ผมเกริ่นมาเมื่อต้นคลิปเลยนะครับผม อ่าเราค่อยๆวิดจากการวางเข่าก่อนนะครับ เพื่อนๆค่อยๆไล่ step นะครับการวิดพื้นก็มีหลายระดับใช่ไหมครับการวางเข่า step ง่ายมันก็จะอยู่ที่ว่ามือของเราอยู่ใกล้กับเข่ามากเท่าไหร่มันก็ยิ่งง่ายใช่ไหมครับพอเรานะครับ ใครพอเราฝึกจนชำนาญใช่ไหมครับฝึกได้ แปดถึงสิบสอง ทีใช่ไหมครับ สามถึงสี่ เซตพอเริ่มชำนาญเริ่มชินแล้วเราก็เพิ่มระดับมือให้ห่างจากเข่าขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ฝึก แปดถึงสิบสอง ทีนะครับ อ่าฝึก แปดถึงสิบสอง ที สามถึงสี่ เซตแต่ผมบอกก่อนนะครับเวลาเราเพิ่มระดับความยากไปเนี่ยมันจะไม่ได้ แปดถึงสิบสอง ทีเป๊ะๆหรอกมันจะได้จำนวนครั้งน้อยอยู่อันนั้นไม่ต้องคิดมากนะครับให้เพื่อนค่อยๆฝึกไปนะครับบ่อยครั้งบ่อยครั้งเข้าเราก็สามารถชำนาญขึ้นนะครับพอเราชำนาญขึ้นเราก็เพิ่มระดับ การวิดพื้นไปได้ไกลขึ้นไกลขึ้นนะครับและสุดท้ายเราก็สามารถวิดพื้นแบบ full body หรือเต็มรูปแบบได้แบบถูกต้องถูกตามฟอร์มนะครับผมแล้วก็ ไม่เกิดอาการบาดเจ็บอีกด้วยนะครับลดลดอาการบาดเจ็บได้ดีอีกด้วยนะครับถ้าเราฝึกถูกต้องตามฟอร์มที่ถูกต้องนะครับอ่า ก็จบไปแล้วนะครับกับ สิบเอ็ด เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการวิดพื้นนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคลิปนี้ อ่าเป็นประโยชน์นะครับดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและก็ใครที่ยังไม่กดกระดิ่งรบกวนกดกระดิ่งและกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมาแชร์นะครับมาพาเล่นอีกนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย